ก็เรียบร้อยนะครับเราขึ้น ฟีฟ่าแชมเปี้ยนนะครับแบบไม่แพ้สักตานะครับเพื่อนๆชนะ 6 เสมอ 2 นะครับ ก็ขึ้นแบบสบายเลยนะครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าราคาถูกนะครับผมขอแนะนำเพจเติมเกม Over Top Hub ผู้ติดตามกว่า 70,000 คนนะครับบริการเติมเกม ราคาถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนครับเพื่อนๆสำหรับเกม FIFA Mobile ของเรานะครับก็มีโปรโมชั่นมากมาย ใครสนใจนะครับสามารถกดลิงก์ใต้ description หรือจะแอดไลน์นะครับ over_tophub อย่าลืมแอดด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเอาใจสาย manager กันบ้างนะครับ นี่ครับก็เวลาจะรีนะครับอีก10ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆก็จะรี rank แล้วนะครับ ผมก็จะมาไต่ rank ขึ้น FIFA Champion นะครับเพื่อนๆซึ่ง OVR ทีมผมเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับ แค่131เองนะครับ ก็ผมกดมาแล้วนะครับ7ตานะครับ ชนะไป5นะครับเพื่อนๆแล้วก็เหลืออีกแค่ตาเดียวเท่านั้นนะครับเราก็จะได้ขึ้น FIFA Champion นั่นเองนะครับ ก็ประวัตินะครับนี่ฮะ ก็ชนะมานะครับแล้วก็เสมอ เกมล่าสุดเนี่ยชนะ OVR 134 ด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับชนะนะครับ ก็ก่อนจะไปลุยนัดสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูแท็กติกกันก่อนนะครับ นี่ครับสำหรับแท็กติกนะครับความเร็วเนี่ยผมบวกสุดเลยนะครับเพื่อนๆเราสามารถลดความเร็วได้นะครับกรณีที่เจอ ทีมที่ตึงกว่าเรานะครับเราก็ลดลง2นะครับเพื่อนๆแนวการเล่นนะครับก็จะเป็นสมดุลนะครับการคุมตำแหน่งนะครับก็เป็นระบบ ในส่วนของเกมบุกนะครับ แนวโน้มการส่งบอลนะครับการเปิดบอลการยิงก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ ในส่วนของการตั้งรับนะครับก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ เหลืออีก3แมตช์นะครับผมชนะแมตช์เดียวก็จะได้ขึ้น แรงล้านแล้วนะครับ ก็ไปลุยกันเลย กดมาแล้วนะครับ เราเจอ World Class 1นะครับแต่แต้มเยอะกว่าผมนะครับเพื่อนๆและก็ OVR ผมเนี่ยเยอะกว่าด้วยนะครับ รอบนี้มีโอกาสชนะได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับ นี่ครับกองหน้าผมนะครับก็เป็นวาเลนเซียกับอินากิวิลเลียมนะครับ ทีมบ้านๆเลยนะครับเพื่อนๆกองหลังเนี่ยยังเป็นลาคัวอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ กระตุกนิดนึงนะครับขออภัยด้วย โอ้โหแล้วเน็ตไม่ดีนะครับเพื่อนๆ แย่แล้วครับเพื่อนๆเน็ตมีปัญหานะครับ โอเคครับ ยังได้อยู่นะครับ เคสซี่เย่ครับ มาที่วิลเลียมครับ ต่อมาที่เคสซี่เย่ครับ คืนวิลเลียมฮะ นี่ฮะโอ้โหวิลเลียมจ่ายออกไปนะฮะ ดีอาร์ตครับ สี่ด่านจ่ายออกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ โอเว่นนะครับ เบสครับเบสเป็นตัวที่เก่งมากนะครับโหมด Manager นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่านัดนี้เบสจะทำประตูได้ไหมนะครับเพื่อนๆสำหรับโหมด Manager นะครับกองหน้าเนี่ยผมแนะนำให้เป็นเท้า 5/5 นะครับเพื่อนๆมันจะเก่งนะครับเพราะว่าไม่ว่าจังหวะไหนมันก็จะยิงได้นะครับ ของผมก็เอาวาเลนเซียนะครับที่เป็น 4/5 มา1ตัวนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเล่นไปสักพักนะครับผมก็จะเปลี่ยนวาเลนเซียออกนะครับ แล้วก็จะส่งโมราต้าลงมานะครับเพื่อนๆ นี่ฮะผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วจ่ายลูกนี้ฮะอินากิวิลเลียม โอ้โหยังได้อยู่ แล้วยิงไปติด โอ้โห เสียดายเลยครับจังหวะนี้ ยังได้ corner นะครับ แล้วเปิดมาลูกนี้ ติดเซฟอีกแล้วเพื่อนๆโอ้โหเกือบได้นะคะ เปิดมาอีกครั้งหนึ่ง กระตุกนิดนึงครับ โอเว่นครับ โอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนๆไมเคิลโอเว่นนะครับซัดให้เราขึ้นนำไปแล้วนะครับ จังหวะเก็บตกแถว2นะครับนี่ฮะ ใส่ก้อยตรงนี้ปัดไม่ออกนะครับ ก็เกมเราขึ้นนำนะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องรีบแล้วนะครับเพื่อนๆความเร็วก็ลดลงนะครับ ก็เราสามารถดูได้นะครับว่าใครเล่นไม่ค่อยออกเนี่ยวาเลนเซียนะครับเล่นไม่ค่อยออกก็เปลี่ยนเลยนะครับ ดานิโลฮะ ทีมผมก็ใช้ดานิโลนะครับแล้วเปิดไปจังหวะนี้ ได้เตะมุมครับ อ๋อเป็นลูกทุ่มครับเพื่อนๆรอดไปนะฮะ แล้วเปิดมาลูกนี้ โอเคครับ โกเบลเซฟไว้ได้ นี่ฮะลากัวนะครับ ดานิโลฮะ ตัวแจกฟรีนะครับ ดานิโลลากมาฮะ เสียบอลให้เมนเดสฮะ ซีดานครับ ซีดานออกข้างมาที่ซาร่าครับ ดานิโลเปิดมาลูกนี้ น่ากลัวมากนะครับเปเล่อยู่ตรงกลาง เกซิเย่ครับลากบอลขึ้นมา ออกมาที่โอเว่น ต่อมาที่โมราต้าครับทำชิ่งไปที่อินากิวิลเลียม เสียบอลให้เดซายี่ครับ ก็เหลือประมาณ15นาทีนะครับเพื่อนๆ จอร์จเบสครับ มาที่อินากิวิลเลียมครับ ไหลมาที่โมราต้ายิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆนี่ฮะ ตัวทีเด็ดของผมนะครับ อินากิวิลเลียมนะครับไหลมาลูกนี้ โมราต้าพลิกนะครับแล้วชิปลูกนี้ สุดสวยเลยครับเพื่อนๆ2-0นะครับก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับ ซาร่าครับ เขาไม่ได้กดบุกนะครับเพื่อนๆเขาก็ยังเล่นเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องรีบอะไรเลย นี่ฮะเดี๋ยวก็หมดเวลาแล้วนะครับ ก็ชนะได้ไม่ยากนะครับเกมนี้ เรียบร้อยครับหมดเวลา2-0นะครับแถมยังรักษาคลีนชีทได้ด้วยนะครับ เกมนี้ก็ต้องบอกว่าทำได้ดีเลย เราครองบอลน้อยกว่านะครับ แต่ว่าจังหวะยิงเราเนี่ยเยอะกว่าชัดเจนเลย ก็มาดู MVP นะครับเกมนี้เป็นไมเคิลโอเว่นนะครับเพื่อนๆโมราต้าลงมาก็ได้ 8.3 เลยนะครับ นี่ครับโดยรวมก็คือเล่นดีทั้งทีมเลยนะครับ ลาคัวเล่นดีมากนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับเราขึ้น ฟีฟ่าแชมเปี้ยนนะครับแบบไม่แพ้สักตานะครับเพื่อนๆชนะ6เสมอ2นะครับ ก็ขึ้นแบบสบายเลยนะครับ ก็ทีมบ้านๆแบบนี้นะครับก็สามารถไต่แรงล้านได้เหมือนกันนะครับ เทคนิคเลยนะครับเพื่อนๆก็แต้มเนี่ยไม่ควรเยอะไปกว่านี้นะครับถ้าอยากจะขึ้นแรงล้านนะครับ สมมุตินะครับ ทีมเขานะครับ ทีมนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูทีมนี้กันนะครับ นี่ฮะ แต้มเขา 500,000 กว่านะครับ แล้วยังอยู่ World Class 1อยู่เลยนะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับไม่สามารถขึ้น rank ล้านได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ายังอยู่ในระดับ World Class 1นะครับ แต้ม 500,000 นะครับ เพื่อนๆจะอยู่ในระดับตำนาน 1 แล้วนะครับ ถึงจะสามารถขึ้น rank ล้านได้นะครับ ถ้าแต้มแบบนี้นะครับ แต้มเยอะไปนะครับ เพื่อนๆกดไปก็จะไปเจอ OVR ที่มันเยอะๆนะครับ แล้วเราจะสู้ไม่ได้นะครับ วิธีการนะครับ ถ้าอยากขึ้น rank ล้านนะครับ ก็ต้องไปลดแต้มนะครับ แล้วมาไต่ใหม่นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ลดให้เหลือสัก 300,000 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูทีมผมอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับทีมที่ผมใช้นะครับ ก็เทรน 30 ทุกตัวเลยนะครับ โกเบลก็ตัวฟรีนะครับ โคก็ฟรีนะครับ โอเว่นก็ฟรีนะครับ ลาคัวตัวนี้ก็ฟรีนะครับ ชาร์ลอตเตอร์เบกก็ฟรีเหมือนกัน เดวี่คือตัวใน pass นะครับ ดานิโลก็คือ ตัวฟรีนะครับ เบสก็คือตัวใน pass นั่นเองนะครับ ตัวที่ซื้อมานะครับ ก็มีแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ก็มีแค่วาเลนเซียนะครับ อินากิวิลเลียม แล้วก็เคซิเย่นะครับเพื่อนๆ ตัวฟรีแล้วก็ตัวใน pass เนี่ย 8 ตัวเลยนะครับ ในส่วนของสำรองนะครับ ผมก็จะใส่โมราต้าไว้นะครับ นี่ฮะ ส่วนมากตัวอื่นก็ไม่ค่อยเอาลงนะครับ จะเอาลงแค่โมราต้าเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ เทคนิคนะครับ การขึ้น rank ล้านฟีฟ่าแชมเปี้ยนนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ทีมแบบนี้ก็สามารถขึ้นได้นะครับ ก็ ถ้าใครยังไม่ขึ้นนะครับ ก็สู้ๆนะครับเพื่อนๆ ก็สามารถ เอาแนวทางของผมไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ